อ่ะ จัดสักหน่อย เพลงโปรด เพลงโปรด ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ฮักกันมาแต่โดนแล้ว บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจั่งใดคือมาเป็นหลายต่าง สิบสิห่างหรือซาวสิห่าง สิจับมือกันอย่างว่าซั้นว่า หัวใจสวอยน้องบ่ฮัวซา บัดสิเว้าไปกันบ่ได้ ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาว ญ้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพ สะเลแต่น้องนี่ไร้กลิ่นหอม เฮ็ดจั่งใดหัวใจบ่พร้อม หรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้ซาเด้อให้ตายมื้อนี้ ให้คนที่ลืมสัญญา ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่ เฮา